แฟโบราณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและนายสนามมวยลุมพินีคนปัจจุบันนะครับท่านพลตรีชาวเมธจุ้ยเจริญนะครับแล้วก็ท่านดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับนายกไก่ขึ้นไปมอบรางวัลครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านนายกไก่ด้วยครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านเลขาด้วยนะครับมาเป็น สักขีพยานร่วมกับพวกเรานะครับท่านเลขาของสนามมวยลุมพินี ท่านสมสกุลวิจิตรภาคครับเลขาสนามมวยลุมพินีท่านมาให้เกียรติกับพวกเราเรียนเชิญท่านนายกไก่ครับท่านดร.กิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ครับเรียนเชิญครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยครับ ช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดเดียวนะครับโตโยต้า 10-2510 พัทลุงนะครับโตโยต้า 10-2510 ไปขยับรถด่วนนะครับ จังหวัดพัทลุงครับโตโยต้า 10-2510 นะครับรถตู้นะครับไปขยับรถนิดนึงนะครับขอความร่วมมือครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่จะเดินทางกลับแล้วนะครับบางท่านบางส่วนครับ ปรบมือต้อนรับท่านนายสนามมวยแล้วก็ท่านนายกไก่ดังๆอีกสักครั้งครับให้เกียรติครับกับพวกเรานะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่โกเด้ให้ความรักเคารพนับถือนะครับท่านให้เกียรติกับพวกเราวันนี้ เดิมแล้วลุมพินีก็มีรายการอยู่แต่ว่าท่านสละเวลามาเป็นสักขีพยานกับพวกเรา ท่านพลตรีชาวเมธจุ้ยเจริญครับดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับนายกไก่จากแปดริ้ว ช่วงนี้พบกับคุณชัยทัศน์สลัดทานแล้วก็พี่แกะถอดรหัสจากช่องเจ็ดสีครับปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยครับผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมชัยทัศน์สรทานจากช่อง 7 SD ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ทีมโฆษกผู้บรรยายอยู่คู่นี้นะฮะ จะเหมือนหนึ่งว่ายก เวทีมวยเจ็ดสี
รวมหลายช่อง
มาที่นี่เลยนะครับ
ช่อง 3 ก็มา ช่อง 9 ก็มา
ครับ
ช่อง 7ต้องมาด้วยครับ
เรา ขอต้อนรับ
ก็ได้ทำบุญด้วยกัน
ครับ
กับงานใหญ่อย่างนี้ ทุกบาททุกสตางค์นั้น ไปช่วยโรงพยาบาล และ โรงเรียนเป็นการช่วยการศึกษา
ครับขอบคุณท่านสมชายภูลสวัสดิ์ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับ
นะครับ
ศึก เกียรติเพชรและทายาทโปรโมเตอร์มวยไทย7 สีด้วยครับคุณเดียเกียรติเพชรยังอยู่ตรงนี้ฮะตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายฮะ
แล้วก็
ไม่ขยับไปไหนเลยฮะคุณธิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์
ที่ มืดฟ้ามัวดินขนาดนี้ก็คือ แฟนมวยหลายจังหวัดนะครับ จากภาคอีสานก็มากรุงเทพก็เยอะ ภาคใต้ ยกภาค
ครับ
น่าชื่นใจนะครับ
เรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าการชมมวยคู่นี้พี่น้องต้องทำใจไปด้วยนะครับ
และสิ่งที่เราเห็นแล้วดูแล้วชื่นใจเป็นที่สุด ก็คือคำขวัญที่ว่า เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
แต่นักมวยทางด้านมุมแดงจาก อำเภอพะเยาครับจังหวัดพะเยา เพชรอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ เพชรภูซางกีฬาสปอร์ต นำทีมโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตวันนี้ นำทีมมาที่ทุ่งสงเลยครับ นี่เป็นอดีตแชมเปี้ยน118 ปอนด์ของช่องเจ็ดสีครับ ในขณะที่มุมน้ำเงิน มาจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับบ้านเดียวกันกับวันฉลองแล้วครับเป็นญาติกันด้วยครับ โชคดี โชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณครับ
น่าจะ มีศักดิ์เป็นหลานนะครับ สำหรับโชคดี
คู่นี้สู้กันพิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์ครับ น้ำหนักมาเมื่อเช้าเท่ากันเดะเลยครับ เพชรภูซางมา119โชคดีก็มา119คู่นี้ชกทุกครั้ง ตื่นเต้นเร้าใจทุกครั้งเลยครับ เชื่อแน่ว่าทางด้านนายหัวโกเดะนำมาให้พี่น้องได้ชมนี่ไม่น่าจะผิดหวังครับ และทางด้านโปรโมเตอร์ชุนก็การันตีนะครับสนับสนุนเข้ามาเพราะว่ามวยหลักๆวันนี้ จากเกียรติเพชรเกียรติศรีเป็นหลักเลยนะครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่าโกเด มีพรรคพวกเพื่อนฝูง มีมิตรแท้มากมาย เห็นได้จากแฟนมวยที่อยู่ในสนามขณะนี้ ได้ร่วมแรงร่วมใจ ทำกุศล เพื่อคนป่วยคนเจ็บและมอบให้กับการศึกษากับเด็กๆ
ครับ เป็นพ่อพระวงการมวยจริงๆอีกท่านหนึ่งเลยนะครับสำหรับนายหัวโกเดะพรัญชัยอเดเทพวรพันธ์เป็นผู้มีแต่ให้นะครับ และวันนี้ก็ให้ความสุขกับพี่น้องกับรายการมวยในค่ำคืนวันนี้ ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกันหน่อยครับมวยคู่นี้ ภาษามวยปาดหัวตัวเท่าแล้วครับคู่นี้ เดี๋ยวรู้แล้วครับคำตอบเราต้องร่วมเป็นสักขีพยานกันให้จบนะครับ
นี่เป็นคู่ที่8ของรายการวันในวันนี้นะครับ นี่คือศึกวันพลันชัย
ครับเป็นวันพรัญชัยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ครับ ตำนานในวันนี้เชื่อแน่ว่าต้องถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยเมืองทุ่งสงอีกหน้าหนึ่งแล้วล่ะครับ เพราะว่าวันนี้พี่น้องแฟนมวยมากันเยอะมากเยอะจริงๆครับ ก็ขอต้อนรับพี่น้องแฟนมวยจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ มากมายหลายท่านเหลือเกินครับมาหลายเที่ยวบินมากครับ มากันเยอะ และคู่นี้ดูครับ
คลื่นแทรกนิดเดียวพี่แกครับเมื่อสักครู่ผมกราบนมัสการหลวงพ่อนะฮะบอกว่าขึ้นมานั่งเลยฮะผมก็พูดใต้เต็มแรงเลยครับไม่ใช่มาจากเชียงรายเลย โกเด้นี่แกสุดยอดจริงๆฮะ มีหลวงพ่อมาจากเชียงรายมาดูมวยด้วยครับ
โอ้ครับ <laughs> มาไกลแล้วครับ นี่ฮะมวยทางภาคเหนือตอนล่างครับจังหวัดพะเยาฮะ
โอ้
ก็คือ ทางด้านมุมแดงครับเพชรภูซางเป็นนักชกปริญญาโทอยู่ฮะทำปริญญาโทอยู่ที่ สถาบันการรักษาวิทยาเขตเชียงใหม่อยู่ตอนนี้ครับใกล้จะจบแล้วด้วย ถือว่าเป็นนักมวยตัวอย่างครับ ที่นักมวยรุ่นน้องๆรุ่นหลังๆต้องเอาเป็นแบบอย่างได้ครับชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยครับ
ช็อตแรกปล่อยตัวออกมาโชคดีทักทายก่อนเลยนะครับ ลูกพี่มาเองครับเสียหนุ่ยกาแฟโบราณมังกรบิน
กับทั้งเสียหนุ่ยกาแฟโบราณทั้งเสียแขก แสนชัยและที่สำคัญอีกท่านหนึ่งครับ มาจากบ้านเดียวกับพี่ชัยทัศน์นะ
สจโต้ง
สจ. โต้ง สจ.โต้งปราจีนครับ คนนี้หัวใจใหญ่กว่าตับครับเดี๋ยวคู่นี้เราจะได้ดูฮะ นักมวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมสังเกตนะครับยังไม่มีใครยอมถอยฮะปักหลักกลางเวทีเลยฮะ ยังไม่มีใครยอมถอย
จับตาดูดีๆนะครับ แวบเดียวอาจจะไปเลยครับ
ดูการกาดมวย สวมหมวกกันน็อกแน่นทั้งคู่เลยครับ มือ ไม่ตกกาดไม่หล่น
ตั้งแต่
ไม่อะ
คู่แรกมาถึงจนปัจจุบันถึงคู่ที่8ยังไม่มีคู่ไหน น็อกกันเลยครับ
แต่ก็สนุกเร้าใจทุกคู่แล้วครับที่ผ่านมา จนมาถึงคู่นี้ครับ
ก็เชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสไม่ครบ5ยกและมีโอกาสเกิดช็อตเด็ด ที่ทุ่งสง
พี่น้องจนต้องอยู่กันจนครบแล้วครับ อยู่กันจนถึงคู่ตะวันฉายกับแสงมณี พอเราอยู่ไม่ถึงคู่นี้พรุ่งนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ ต้องอยู่ให้ถึงแล้วครับเพราะว่าเป็นไฮไลท์ กับรายการมวยในค่ำคืนวันนี้นั่นคือคู่แสงมณีกับตะวันฉาย
เอาละครับหมัดขวากับแข้งซ้าย ถือว่าเปิดแล้วนะครับ ทักทายกันด้วยอาวุธแบบ ไม่ เจาะไปที่พับนอก อาวุธคล้ายกันมวยทางเดียวกันนะครับ
กับทางด้านทีมงาน ของพลันชัยนะครับโดยเฉพาะคุณชูทางด่วนบอกฝากขอบคุณเสียหนุ่ยกาแฟโบราณด้วยนะครับที่มอบกาแฟแล้วก็โดนัท เรียกว่ารับประทานกันจน ไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับเต็มที่เลยครับ ยกแรกดูใจอย่างเชิงวัดระยะกันเรียบร้อยครับของจริงยังไม่มานะ
ก็ออกสตาร์ทดีนะครับถือว่า แทบจะไม่ต้องมาโยนหินถามทางกันมากมาย ดีกรีความเข้มข้นเชื่อว่าท่านที่เป็นแฟน มวยไทยเจ็ดสีคงเห็นฝีไม้ลายมือของทั้งคู่แล้วนะครับ
ครับที่ผ่านมาเราเห็น มรดกแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรหลายคนเลยทีเดียวครับ ที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นครับ ภาคเดียวอาจจะไม่พอครับไม่ว่าจะเป็นคู่โผนพรัญชัยกับโรเบิร์ตโสธนบวรไม่ว่าจะเป็นพลอยรุ่งเพชรกับนมเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นคู่ที่ผ่านมาล่าสุดนี่วันชัยน้อยกับซีอุย นี่คือ มวยดาวรุ่งที่จะกรุยทางเป็นมวยแถวหน้าของศึกเกียรติเพชรต่อไปครับ
จบจากคู่นี้แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือ นวพลลูกพระคริสต์กับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน
เป็นคู่ต่อไปครับ
ใหญ่ด้วยนะครับคู่นี้ ต่อยกันที่น้ำหนัก129 ปอนด์นะครับ
จากนั้นมาแล้วครับไอ้ผีดิบ ไอ้ผีดิบครับผู้กระหายความเจ็บปวดเมืองไทย คลองสวนพลูรีสอร์ทวันนี้จะเจอกับ จอมดีเดือดครับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์โอ้โห
ซอเอมาแล้วนะครับ ลูกพี่ของ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ คู่8ยก2ครับ
ก็ห้ามกระพริบตาแล้วครับคู่นี้ใช้สิทธิ์เลยนะครับรางวัลดุเดือดยังรอมอบให้ครับโดยในหัวโกเดะพรัญชัยอเดเทพวรพันธ์ครับ วันนี้ birthday ในหัวด้วยครับเต็มที่เลยครับ
จัดไปครับเดือดอีก 50,000
คิดไวทำไวเลยครับคิดได้ทำเลย กางเกงสีแดงครับเพชรภูซางน้ำเงินโชคดี
โชคดีเดินก่อนแล้วครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ
เริ่มแล้วครับโชคดีนี่เบียดก่อนแล้วครับจังหวะเปิดเกมแล้วครับทีมงานเสียหนุ่ยทีมงานสจโต้งเสียแขกสั่งเดินแล้วครับไม่ต้องถอย คิดได้ทำเลยครับ มาสับศอกครับ
อู้หู มาแล้วครับศอกสั้นมาแล้วครับ
เน้นแล้วครับ
แดงนั้นเหนือน้ำเงินอีสานครับ ดูนะครับเจาะล่างแล้วขึ้นบน
แต่นี้เป็น หนึ่งเดียวของมวยทางภาคเหนือตอนล่างครับ จังหวัดพะเยา โดยทีมงานของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตครับนำทีมมา อยู่ในเกมตั้งรับครับจังหวะ2เพชรภูซางนักชกปริญญาโท แต่ว่าโชคดีเจาะยางนวดไปเรื่อยๆครับข้างล่างก่อนเผลอข้างบนก็ซัดด้วยหมัด
ต่างคนต่างเจาะแล้วครับ
โอ้เป็นคู่ที่บีบใจบีบหัวใจกองเชียร์ครับ
ยังย้ำไปที่เดิมนะครับต้นขาด้านนอก โชคดี
ยังไม่มีใครพลาดครับ
เพชรภูซางก็อัดไปครับพับนอกเหมือนกัน
สับศอกครับโอ
มาแล้วค้รับมาแล้วครับ
ย สับอย่างไวครับ ต้องสร้างจังหวะให้ได้ครับ ดอกต่อดอกทีต่อทีอย่างนี้ แล้วก็มวยพิกัดนี้
มาบ่อยครับศอกสั้นของโชคดี ศอกซ้ายมาอีกแล้ว
ไม่มีเกียร์หลังจริงๆครับถอยหลังหกล้มรายนี้ครับโชคดี
โอ้โหลูกนี้ เข่าโยนเข้า หน้าท้องเลยนะครับเต็ม
กรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับชี้ขาดบนเวที
จับครั้งที่3ครับประกบใน ยังตีไม่ได้ครับ เดินดีนะครับโชคดีสองอีกแล้วครับ
ไปแล้วครับตอนนี้ เบียดมาเรื่อยๆกระชับพื้นที่มาเรื่อยๆครับกางเกงสีน้ำเงินโชคดี โชคดีหรือโชคร้ายวันนี้
เชื่อเหลือเกินว่า นักมวยที่มาวันนี้ไม่มีใครประสงค์ที่จะมีความโชคร้ายครับ
เกมยังทันนะโอ้โหตัดลำตัวครับฮุกซ้าย
ทุกคนนั้นตั้งใจดีครับมาเพื่อทำการกุศลและ ทำงานที่ตัวเองให้แฟนมวยนั้นได้ประจักษ์ในผลงานครับ
ต้องการบันทึกเป็นตำนานนะต้องการเป็นผู้ชนะครับ และต้องชนะใจพี่น้องแฟนมวยตรงนี้ด้วยและถ้าโดนใจทีมงานโดนใจในหัวดุเดือดครับรับไปเลยครับ 50,000 บาทแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งไปครับสำหรับนักมวย
ก็ คือมือจ่ายทุกคู่นะครับถ้าหากว่าดุเดือด ก็ที่เหลืออยู่นี่มีสิทธิ์ทั้ง4คู่นะครับเพชรภูซางกับโชคดีนวพลกับศักดิ์ชัยน้อยเมืองไทยกับ1ล้านเล็กและตะวันฉายกับแสงมณี
ครับและพี่น้อง
มีโอกาสทั้ง4คู่
ครับและพี่น้องแฟนมวยที่อยู่ในสนามแห่งนี้ครับวันอาทิตย์นี้มวยไทย7สี พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจลูกหลานของท่านนะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้สิงห์พรัญชัย จะชกเป็นคู่เอกกับเดชศักดาผู้กองหยัดสืบอุดมสุข
บ่าย 2:30 นะครับ ชมผลงานนะครับภาพช้าในจอโปรเจคเตอร์
ครับ
นี่แหละครับเตะขวาของ เพชรภูซางครับ มีสองจอให้ชมนะครับท่านอยู่ไกลๆก็มองมาทางด้านในเวทีครับส่วนที่อยู่ทางท่านที่อยู่ทางด้านเวทีก็มองไปทางเข้า
แน่นทุกพื้นที่เลยครับ
ก็น่าชื่นใจนะครับน่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับก็ได้ฝาก
ครับ ทุกคนมาด้วยเจตนารมณ์อันเดียวกันแล้วครับคือรวมพลังให้กำลังใจกับนายหัวโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับ
ทุกบาททุกสตางค์นั้นจะนำส่งมอบให้กับโรงพยาบาลทุ่งสงและโรงเรียน ใน อำเภอทุ่งสงทุกโรงเรียน ขึ้นยก3
ครับ สองยกที่ผ่านมายังเจาะไม่ได้เท่าไหร่ครับเกมเปิดของโชคดีก็ยังทลายกำแพงของเพชรภูซางไม่ได้
ก็เชื่อว่ายกต่อไปนี้ยก3ทั้งคู่ จะยกระดับความเข้มข้น ตามไปดูครับ
ต้องยกแล้วครับเพื่อรางวัลดุเดือด 50,000 บาทครับ ต้องใช้สิทธิ์หน่อย มีโอกาสแล้วต้องใช้สิทธิ์เลยครับ เพชรภูซางไม่ถอยแล้วครับจังหวะ เกือบเสียหลักครับ
ใครจะได้จังหวะที่ สวยกว่า นะครับ ใครจะได้ก่อนครับ เชื่อว่าจะมีช็อตเด็ดเกิดขึ้นในยกนี้ แข้งซ้ายกับศอกครับ
ไป
จับตาดูดีๆครับ ดูดีๆครับ ยังครับ เข้าสามเหลี่ยมแล้วนะครับ หมุนออกมาได้เพชรภูซาง
เดินมาไล่ต้อนเข้ามาบีบเข้ามากระชับพื้นที่มาเรื่อยๆครับทางด้านโชคดีสับศอกครับสำฤทธิ์ผลครับ ศอกไม่คมพอ ต่อยท้องสวนกับแข้งเลยครับพร้อมกัน ก็
พลาดเป็นถ้าพลาดนี่โดนเลยนะครับใครพลาดนี่โดนแน่ ฮุกซ้ายไม่เข้าครับยังติดอยู่ตั้งศอกดันไปข้างหน้า
ยัง
เอาเหมือนกันครับโชคดีสับเหมือนกันดูใน
ไล่แขนครับวงในไล่แขน อยู่ข้างโชคดี
อัดไป เอาแล้วครับ
สาดแข้งจับล็อก
ล็อกแล้วครับ
ขวาง เสียบเข่า
เริ่มตีได้แล้วครับเริ่มขยับตีกันได้แล้ว
เกมยังเบียดคู่ขี้สูสีเลยครับอย่างนี้นี่ฮะวางซ้าย ยัง มันใกล้เคียงกันแหละครับจังหวะระบบป้องกันตัวนี่ยังทำได้ดีทั้งคู่
สุดยอดนะครับสุดยอดฝีมือครับ แต่ว่าใครจะสุดยอดกว่า ต้องดูต่อไปครับมาแล้วครับศอกสั้น
โอ้โห ศอกตามไปเมื่อกี้ครับ
ตั้งศอกแล้วดันเข้าไปครับเพชรภูซาง หมุนออกมาได้
ถอยต้องออกอาวุธด้วยนะ ถอยรับอย่างเดียวไม่ได้ครับ ถอยต้องออกอาวุธด้วยครับ โชคดีนี่ท้าดวลชนแรกอยู่เอ้า โดนเจาะยางทำท่ากระโดดหยงหยงครับ
โอ้โหพับนอกครับ โดนพับนอกเข้าไปมีสะดุ้งเล็กน้อยครับโชคดี
ต้องเก็บอาการให้อยู่ครับ มวยไทยนี่สำคัญมากครับอาการมวย
เอาแล้วครับเพชรภูซางเริ่มมีตบซ้ายแล้ว
อุ้ยจึกก็โอ
เริ่มดักโดนศอกสั้น
้ ดอก หวังผลทุกจังหวะเลยครับอย่างนี้ฮะ คนเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมเลยครับสถานการณ์อย่างนี้
เป็นไปตามคาดนะครับว่าทั้งคู่จะยกระดับ ความหนักหน่วง
อ้าว
เยี่ยมครับเยี่ยม
เราใจอย่างนี้ถือว่าได้ใจแล้วครับ ระบบป้องกันตัวยังเนียบทั้งคู่อยู่ ฉะนั้นแผนยกต่อไปก็ต้องวางแผนกันแล้วครับว่า จะเปิดด้วยอันไหนครับ
ก็เชื่อว่ายกต่อไปนี้เป็นยกที่ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับมวยไทยยุคนี้นะครับ ทั้งคู่นั้น คงจะยกระดับเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าจังหวะความรุนแรงอยู่ที่ว่าใครหลวมกว่า โดนแน่
กลับมาดูมวยวันนี้วันอาทิตย์ช่อง7สีบ่าย 2:30 นอาทิตย์นี้อย่าลืมครับให้กำลังใจสิงห์พรัญชัยครับ ลูกหลานของพี่น้องทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ จะเจอกับเดชศักดาสิทธิผู้กองหยัดสืบอุดมสุขครับ
ชมภาพช้านะครับในจอโปรเจคเตอร์นะครับ ตั้งศอกแล้วงัดขึ้นไปนะครับโชคดี ดูช็อตนี้ครับถีบยันไว้ตั้งศอกดันเข้ามาครับ กำลังจะเริ่มยกที่4ครับขอบคุณแฟนมวยนะครับวันนี้เต็มความจุของสนามแห่งนี้จริงๆ เทียบกับปีที่แล้วเชื่อว่าปีนี้ มากกว่า
ครับ และปีต่อๆไปก็จะมากกว่านี้แล้วครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะไม่พอแล้วนะครับสำหรับปีต่อไป
อาจจะต้องใช้สนามฟุตบอลใหญ่ๆเลยครับ
ครับ
ในอนาคต สำหรับการจัดศึก จัดมวย ในวันเกิดของตัวเองนะครับ
ครับ
ก็ Happy Birthday ครับโกเด
ทุกคนมาด้วยพลังสามัคคีทุกคนมาด้วยพลังศรัทธาครับ ที่มอบให้กับนายหัวโกเดะในวันนี้ครับ
ได้ทำบุญนะครับได้ช่วยชีวิตคนเจ็บป่วย
ครับ ครับ
ที่โรงพยาบาลแล้วก็ช่วยการศึกษา
ขนาด ประธานสโมสรไลออนจากเมืองมหาสารคามหรือประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนี่เดินทางมาจากเมืองมหาสารคามครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพล
ให้กับ ขอบคุณผู้กองลันครับยก4จับตาดูต่อครับลุ้นกันต่อไป ถือว่า3ยกผ่านมานั้นคู่คี่สูสีมาก ดูแล้วครับยกนี้ใครจะฉีกไปก่อนครับใครจะหนีก่อนกันครับ เตะขวาแล้ว ดูครับ
โอ้มีเตะต่อยขวาครับน้ำกระจายเหมือนกัน
เตะขวาต่อยขวาครับ เอาแล้วครับ เพชรภูซางเล่นของพี่คมแล้วครับ
หนักๆเลยนะครับแบบนี้ ใครดีใครอยู่เลยฮะ
เข่าเจอเข่าศอกเจอศอก หมัดเจอหมัดนะครับ
สับ หลัวครับ แต่ว่ายังไม่แตกครับ
เดี๋ยวก็ ฮะ
ต่างฝ่ายต่างมีของดี
ใครจะเหนียวกว่ากันครับใครจะเหนียวกว่ากัน
ตอนนี้ยังเหนียวอยู่ ยังไม่แตกครับดูวงในบ้างวงในขึ้นบน ขึ้นบนไม่ได้
ในยังไม่ค่อยเห็นนักนะครับยัง ไม่ชัดเจนครับในแต่ว่านอกนี่สุดยอดแล้ว
ทางซ้ายแล้วก็จับในแล้วสับศอกครับ โอ้โหมัน
โอ้หมัดจะหมัด
โอ้นี่ฮะ ถึงอาวุธเห็นอาวุธและยกนี้ครับ
ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าจะเข้มข้นมาก เอาละครับ กล้ามเนื้อท้องของใครแข็งแรงกว่ากัน
เรียกว่าห้ามกระพริบตา เพราะว่าจังหวะไหน จุดจบแบบไหนฮะ
แบบนี้แหละครับชกกันแบบนี้แหละครับจะเรียก 50,000 ครับ ต้องการ 50,000 ครับ
โอ้โหไปแล้วครับซ้ายมา
เพชรภูซางเดินอัดครับเดินอัดโชคดี ไปติดอยู่ที่มุมกลางนะครับ เริ่มตีกันได้ ปล่อยมือปล่อยมือ
ทีมโชคดีโบกอย่างเดียวแล้วครับบอกให้เดินครับ ไม่ต้องมีเกียร์หลังเกียร์หน้าอย่างเดียว
ชนครับแผนการเดินชนของเพชรภูซาง เอาแล้วครับ โชคดีอัดไป2 เม็ด
โอ้ เอาละครับ ชอบเพชรภูซางก็เชียร์มุมแดงครับ ชอบโชคดีก็เชียร์มุมน้ำเงิน
ไม่มีใครถอยครับโอ้ย ไม่เสียหายมากครับแค่เซเล็กน้อย
ไปแล้วครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมนะครับกรรมการ3ท่านที่ให้คะแนนจะเป็นผู้ชี้ขาดครับ
ผลัดกันเดินครับโชคดีเดินบ้างแล้ว
เรา
อักลงไป
โอ้โหหักพวงมาลัยโชคดี
เอาละครับ2 นาทีเศษแล้วครับ ต่างคนต่างตี โอ้ยศอกครับ
โอ้ เผลอไม่ได้เลยครับ เอา
อ้าวเข้มข้นครับเข้มข้น
เพชรภูซางเสียบเข้าตั้งแล้วเนี่ยไปเป็นชุดมัน
ว้า วช่วงปลายครับมา
โอ้โห
ชอบใจต้องปรบมือครับชอบใจปรบมือหน่อยเร็ว
มันครับมันครับ เป็นหนึ่งในอีกคู่หนึ่งที่ โดนจับ เพราะว่าทั้งคู่ตั้งใจ ศาสตร์อาวุธ แบบศิลปะมวยไทยใส่กัน ไม่มีหยุดเลยครับ
ชมภาพบนจอโปรเจคเตอร์นะครับ ที่มีอยู่ทั้งสองด้านดูครับศอกซ้ายก็เพชรภูซาง
ชนวัวชนไก่มาโชคโชนโกเดกระโจ
ถือว่าถึงรสชาติของการต่อสู้นะครับ คู่ 8 ดูนะครับจังหีวะแรกแข้ง
นกลับขึ้นสังเว ยน 10 ปีที่โลกพันเปลี่ยน
จังหวะ แรกด้วยศอก
หวนคืนสังเวียน
และมีตัดลำตัวด้วยหมัด
ในนามพระรันชัย
นี่แทงซ้ายโดนเสียบหน้าท้อง
บทเรียนสอนให้คนแกร่งในฐานะตำแหน่ง
ถือว่าเป็น3 นาทีที่มีคุณภาพแล้วครับ
หัวหน้าค่าย
สงครามยังไม่จบครับขโมกอย่าพึ่งนับส่งทหาร
สิงห์ฉลามแสนเขียวพระรันชัยยอดแม่ไม้มวยไทยเทียมคู่บารม
อีก3 นาทีในยกต่อไปคือยกที่5ยกสุดท้ายครับ
สิ่งที่เราต้องชมกับคู่นี้นะครับยกที่แล้วคือการต่อสู้กันแบบไม่ลังเล
ี
ไม่หยุดคิดเลยครับว่าจะต้องให้เสียเวลาไป
คุณธรรมนำทางชีวิต
แม้แต่วินาทีเดียว
ครับหยุดคิดไม่ได้ครับเพราะว่า
โกเดลิขิตหนทางที่ก้าว
ลูกนี้นะครับ พลิกแล้วหักลงไปครับ
ชิงทำหักพวงมาลัยอย่างไวเลยครับ
เดิน บนสังเวียนแกร่งกล้าเผชิ
แต่ว่า
ญ ต่อสังคมอุ้มสมทำความดี
ใครจะรับการชูมือก็ต้อง3 นาที ยกที่5 นี้จบครับ
จากกีฬาแปรเปลี่ยนเป็นทำบุญ
เข้มข้นนะครับ
สนับสนุนการศึกษาเด็กวัน
กรรมการ
ก็ยังเชื่อนะครับว่า
นี้ สมเป็นลูกโอวาทหบดีผู้มากมายบารมี
จะไม่มีใครถอยให้ใคร แม่บนล็อกนั้น
ครับ
ฟังไม่ได้สับเลยครับแซดไปหมดเลยครับ
เรื่องเกม บนตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นของพี่น้องแฟนมวยนะครับ ว่าสายตาของใครจะดูเหมือนกรรมการครับ แต่กรรมการก็ดูนักมวยที่ออกอาวุธแหละครับ
ยกสุดท้ายครับ
ออกตามอาวุธครับ
ยกสุดท้ายใครคือสุดยอดของฝีมือวันนี้
มาเพชรภูซางแดงครับน้ำเงินโชคดี เตะโอ้โหเตะซ้ายครับเพชรภูซาง เนี่ยครับวางขวาค้ำเอาไว้ครับโชคดีเข้าไปกอด ไล่แขนครับวงใน
ครับ
ยังตีกันไม่ได้เท่าไหร่กรรมการแยกออกมา
ไปติดที่เชือกนะครับ ยังเข้มข้นครับรสชาติของการต่อสู้
เดี๋ยว จับและโยนเข่าครับโชคดีพลิกเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมโอ้โห
แม่ดูครับไปเสียหลัก
ส่ง
เกือบจะได้ก็กลายเป็นเสียครับโชคดี แต่ไม่เป็นไรครับเวลายังเหลือครับ
ยังนะยังครับ ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
โอ้ดี
ผู้บรรยายก็ดูไม่ออกครับไม่รู้ใครจะได้รับการชูมือฮะ ขอเติมเต็มอรรถรสในการชมให้พี่น้องเท่านั้นครับ เดินเข้าไปครับโชคดี
นี่ฝีมือล้วนๆเลยนะครับทั้งคู่ ไหวพริบปฏิภาณอาวุธ ติดอยู่ในสามเหลี่ยมครับอ้าวแยกแยกแยก
โอ้โห บีบหัวใจจริงๆครับ โชคดี ผ่อนแล้วครับจังหวะผ่อนครับ เพชรภูซางจะเป็นจังหวะเร่งหรือเปล่านี่ฮะสาดมา
โชคดีอัดด้วยขวาครับหลังเท้า คุมจังหวะกันแล้วนะครับ คุมจังหวะกันแล้ว
โอ้สถานการณ์อย่างนี้ใครพลาดไม่ได้ครับ พลาดไม่ได้แล้วครับสถานการณ์แบบนี้บีบหัวใจฮะ
บีบหัว ทำท่าจะบีบหัวใจครับทำท่าจะบีบหัวใจเหมือนกันครับ ปลายยกแล้ว โอ้โหครับลูกนี้ เดินเข้ามาโดนอัดด้วยซ้ายครับเพชรภูซาง
โชคดีก็พอแล้วครับ เพชรภูซางก็พอแล้วอ้าว ก็ยืนห่างกัน2 ก้าวแล้ว
นักสู้ทั้งคู่พอใจในผลงานที่ทำมาแล้วนะครับ
เอาอีกหน่อยนะ
แม่แต่ว่าแฟนมวยก็อยากจะเห็นอีกครับ
เอาอีกหน่อยนะ
รวมทั้งกรรมการด้วยนะครับ อ
สักดอกหนึ่ง
ยากจะเห็นอีกครับ
กลัวพลาดเหมือนกันครับนักมวยกลัวพลาดครับ
โอ้ บีบหัวใจจริงๆครับคู่8
คะแนนอยู่ที่ข้างล่าง3ท่านแล้วครับอย่างนี้
ต่างคนต่างคุมแล้วครับเอาละครับจบลงแล้ว
ครับ
จบลงแล้วครับคู่8
มุมแดง
สุดที่จะคาดเดาครับ
ครับ มุมแดงจากเมืองพะเยาครับน้ำเงินจากเมืองกาฬสินธุ์ครับ
สุดที่จะคาดเดาจริงๆครับ
เพชรภูซางแดงน้ำเงินโชคดีครับ อวยพรเขียวกุ้งบนเวทีดูไว้ให้คะแนนคนที่สอง
ใบสุดท้ายครับ
ไปไหนภูไปพะเยาหรือไปกาฬสินธุ์ครับ
ใบสุดท้ายครับ
โอ้ไปกาฬสินธุ์ครับไปที่โชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ชนวัวชนไก่มาโชคโชนโกเดกระโจ
โอ้ เจอกันใหม่แน่แล้วครับแบบนี้
นกลับขึ้นสังเวียน10 ปีที่โลกหันเปลี่ยนหวนคืนสังเวียน
สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับทั้งคู่ต้องชมเลยครับ
ในนามพระรัน
ครับ
ต้องชมทั้งผู้ชนะและ
ชัย